วันนี้น้องเขาเอาขนมมาส่งค่ะ ช่วยน้องเขา น้องเขาจะไปลบลายสัก ทุกคนช่วยนะ แต่ขนมเขาอร่อย แต่น้องเขารับมานะ ได้ถุงละห้าบาทเอง ถ้าใครจะช่วยก็ช่วย เนี่ยน้องเขาสองคนสู้ชีวิต ฝนตกฝนลงกันมาส่งแหม เบาไทยว่าแข็งแรงจ้า <laughs>
ใครคะใครไม่
เอออีฉันเองค่ะ นี่น้องโยก นี่น้องหนุ่ยนะ ช่วยช่วยกัน คนเราอาจจะมีผิดพลาดมา แต่น้องเขาจะเริ่ม ใช่ไหม อยากเป็นคนดี
เริ่มไหม
และเริ่มสร้างตัวเนาะช่วยกันใช่ไหมลูก
อ่า
เนาะช่วยน้องนะคะ วันนี้ก็ช่วยน้อง เออ เนี่ย ซื้อขนมเนี่ย สองร้อยค่ะ ติดไว้ก่อน <laughs> เดี๋ยวโอนทีหลัง เอาขำๆค่ะ เอาแค่นี้ละค่ะ พอแล้วค่ะ สวัสดีค่ะนะสูก็ได้
สวัสดีค่ะ
เนี่ยบังคับด้วย โอเคจบ เอาเล่นๆด้วยมีเรื่องเอาเรื่องจริงมากก็ไม่ได้
ค่ะ
เออ ใช่ไหม เออ